อ๋อเห็น้ามหมดจดบ่อยบ่อยเหนอเห็น่อยนะเหน้าอเนอะพ่อพีพอเาอนสอง่มแจกอ้สอง่ยสามเน่นอกอ่ต้นนอนงตอนแขงนี่แล้วตนบักตนมึงฟังกูเลย กแล้วกูจะเปิดให้กูดูทำไมอหันไปอย่าหันไปก็ต้องนอนหัอยู่ันไปอย่าหันไปกูราเพราสีนะครับต้อนตอนตอนแข้งเขาดีหน่อนออดีนี่หอออนจ้าพี่อ้อนแข้งนอนเหน่อยออนจาพี่อร้อนแน่

没啥不能。